สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ EP ที่ 18 ค่ะสำหรับผลงานแนวทางนะคะ เลขเด็ดสำนักดังที่แอดรวบรวมมาแบ่งปันกันให้นะคะ ก็วันพรุ่งนี้แล้วนะคะ จะเป็นวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลของเราออกผล ก็เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะ ว่าข้อมูลในคลิปนี้แอดรวบรวมของอาจารย์ท่านใดมาแบ่งปันกันให้บ้าง ส่วนต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ถ้าทำคลิปไม่ทันก็จะลงทางช่องชุมชนเนาะ ก่อนอื่นนะคะทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะแล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกเราก็มาดูของแอดปรีชาโจกันก่อนนะคะข้อมูลชุดนี้จะเป็นเด่นบนค่ะ แนวทางงวดนี้ให้มา4ตัวจะมีเลข5เลข6เลข7แล้วก็เลข9ส่วนชุดต่อมาจะเป็น10หน่วยบนนะคะเลขเด่นของเขาให้เลข3เลขรองก็จะมีเลข0เลข1เลข5แล้วก็เลข8ส่วนข้อมูลชุดนี้จะเป็นเด่นล่างนะคะแนวทางงวดนี้จะให้เลข2กับเลข7ใครที่ชื่นชอบของปรีชาโจอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นแต้มล่างของแอดแสงเดือนแนวทางงวดนี้ให้แต้ม8แต้ม9แต้ม4แล้วก็แต้ม5แอดก็ขอบคุณของแอดแสงเดือนด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็น10หน่วยบนของแอดเพน แนวทางงวดนี้ให้เลข1เลข2เลข3แล้วก็เลข4ใครที่ชื่นชอบยังไงก็หาตัวเติมสามารถเมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้เนาะแอดก็ขอบคุณของแอดเพนด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของแอดกริดนะคะแนวทางชุดนี้ค่ะจะเป็นข้อมูลชุดพิเศษของเขาเจาะข้อมูล2ตัวก็จะให้30 40 43 48 49 97 98แล้วก็99เจาะข้อมูล3ตัวเด่นนะคะจะมี430 431 439 549 539 639 739แล้วก็749 ส่วนตัวเจาะรองค่ะจะมี 433 447 448 449 458 502 503 แล้วก็ 952 ส่วนข้อมูลชุดเต็มแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเราแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นชุดสรุปบนของรัชนกมีโชคแนวทางงวดนี้เลขเด่นให้เลข1กับเลข4ข้อมูลชุด3ตัวจะให้411นะคะ2ตัวก็จะมี11แอดก็ขอบคุณของรัชนกมีโชคด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นของโค้งสุดท้ายที่ FC ถามหามา ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มานะคะ ข้อมูลชุดบนก็เข้าไปแค่เลขรองคือเลข9เนาะ สลากออก309 ส่วนข้อมูลชุดล่างให้มาก็พลาดไปหลุดไปสลากออก87แนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อน เลขเด่นจะให้เลข4กับเลข6เจาะข้อมูลชุด2ตัวจะมี42 43 45 47 62 63 65 67 เจาะข้อมูลชุด3ตัวจะให้842 045 462 แล้วก็965 ระวังชุดเบิ้ลก็คือ44กับ66ส่วนข้อมูลชุดล่างเลขเด่นจะให้เลข8เลขรองให้เลข3ตัวเจาะก็จะมี34 35 36 37 84 85 86 87 ระวังชุดเบิ้ลก็คือ33กับ88แอดก็ขอบคุณของโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแอดระเด่นกันเลยค่ะเป็นข้อมูลชุดสรุปของเขาผลงานแนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับ09นะคะข้อมูลชุดบน ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อนะคะข้อมูลชุดบนค่ะเลขเด่นจะให้เลข4กับเลข5เจาะข้อมูล3ตัวจะให้438 457 647 557เจาะข้อมูล2ตัวจะมี38 57 47แล้วก็55ส่วนข้อมูลชุดล่างเลขเด่นก็จะให้เลข4กับเลข5เหมือนข้อมูลชุดบนเนาะตัวเจาะจะมี49 40 59แล้วก็50ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของ @วันชัยค่ะ เป็นข้อมูลชุดพิกัดบนล่าง แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่นะคะสำหรับ 87 ข้อมูลชุดล่างเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เจาะข้อมูลชุด 2 ตัว จะให้ 41 71 74 29 53 84 94 04 68 แล้วก็ 98 เจาะข้อมูลชุด 3 ตัวจะให้ 841 แล้วก็ 871 นะคะ ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นของฝันเป็นจริง แนวทางงวดนี้เจาะข้อมูล 2 ตัวจะให้ 41 42 43 แล้วก็ใครชื่นชอบยังไงก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยเนาะ ตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะเลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นของพี่หม่ำนะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานสถิติย้อนหลังบางส่วนที่แอดรวบรวมมาแบ่งปันให้เนาะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาข้อมูลชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก 309 กับ 87 ส่วนแนวทางงวดนี้ของพี่หม่ำให้เลข 1 กับเลข 3 นะคะ ต่อมาจะเป็นของเซียนท่าทราย แนวทางงวดที่แล้วค่ะ ข้อมูลชุดนี้ให้มาอันนี้ก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกัน ผลงานสถิติย้อนหลังก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง อันนี้ระบุพิกัดมาเป็นข้อมูลชุดบน ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาเลขเด่นให้เลข 4 เลขรองให้เลข 9 แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมานะคะจะเป็นของมาตัวคร่าล้าน%ค่ะ แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ของเขาให้มา เลข 8 ก็เข้าไปข้อมูลชุดล่างเนาะสลากออก 87 ส่วนเลข 9 ก็เข้าไปข้อมูลชุดบนสลากออก 309 ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อค่ะ เลขเด่นของเขานะคะ จะให้เลข 7 กับเลข 6 ชอบส่วนตัวจะให้ 367 567 717 แล้วก็ 706 ใครชื่นชอบนะคะ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดผลงานต่อมาค่ะจะเป็นของผีเสื้อเทวดาให้โชคนะคะ ชุดนี้จะเป็นนางฟ้าจำแลงของเขา ผลงานแนวทางงวดที่แล้วค่ะ ข้อมูลชุดนี้ให้มาเนาะก็เข้าไปอยู่นะคะสำหรับชุดข้อมูล 2 ตัวก็คือ 87 ข้อมูลชุดล่างค่ะ ส่วนข้อมูลชุด 3 ตัวที่ให้มาก็เกือบ เข้าไปอยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลยสำหรับ FC ที่ชื่นชอบ เจาะข้อมูลชุด 3 ตัวพิกัดบนก็จะให้ 804 903 304 004 776 094 แล้วก็ 167 เจาะข้อมูลชุด 2 ตัวพิกัดบนล่างจะให้ 57 67 04 03 94 76 39 49 แล้วก็ 19 ใครชื่นชอบนะคะแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ของผีเสื้อเทวดาให้โชคเราก็มาดูชุดดับพิฆาตกันต่อเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ดับบนให้มาก็ไม่ผ่านนะคะ สลากออก 09 ส่วนข้อมูลชุดดับล่างให้มาก็ถือว่าผ่านสลากออก 87 ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยนะคะ ก็ผลงานของเขาที่ให้มาก็จะเป็นดับตรงๆเนาะตัวกลับไม่เกี่ยวนะคะ แอดก็ขอบคุณของผีเสื้อเทวดาให้โชคด้วยค่ะ ชุดผลงานต่อมาเรามาดูแนวทางเลขดับกันบ้างจะเป็นของดับby.pich ที่ FC ถามหามานะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นดับ 10 หน่วยล่างค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มาก็ไม่ผ่านนะคะ สลากออก 87 ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ 10 หน่วยล่างของ by.pich จะให้ 14 15 41 45 51 54 56 65 69 96 ส่วนชุดต่อมาจะเป็นดับ 10 หน่วยบนของเขา แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านสลากออก 09 ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับ 10 หน่วยบนของ by.pich จะให้ 02 08 20 23 28 32 39 80 82 แล้วก็ 93 FC ท่านใดที่ชื่นชอบอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วนะคะ แต่ถ้าชนเลขเด่นยังไงก็ให้เลือกเลขเด่นไว้ก่อนเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ที่แอดรวบรวมมาแบ่งปันให้เนาะก็พรุ่งนี้แล้วนะคะเป็นวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลของเราออกผลแอดก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ FC ที่น่ารักของแอดมีโชคมีลาภถูกรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกท่านเลยส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ